สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่นะครับของ Spender TM 481DTV เป็นตัวนี้นะครับ บางท่านก็อยากจะดูความถี่ว่ามันเป็นความถี่อะไรนะเดี๋ยวเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับเปิด power นะครับตรงนี้นะครับเปิดเครื่องครับกดแช่ไว้นะครับ ปุ๊บ นี่ครับก็ ขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับความถี่มันจะเป็น CH นะ179 ก็คือช่องที่ 79 นั่นเองนะครับทีนี้เราอยากจะรู้ความถี่ว่า ช่องนี้มันเป็นเลขอะไรนะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับให้ทำพร้อมกันเลยนะครับวิธีทำเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่ให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันตัวนี้ครับฟังก์ชันตัวนี้ครับเนี่ยกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ปุ๊บ มันจะเข้าโหมดเมนูนะครับให้กด up down นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือcall นี้ก็คือ down SQL ก็คือ up นะครับ กดไปเมนูที่26นะครับเดี๋ยวนี้ครับกดตัวนี้นะครับเมนู26นี่ครับกด up นะครับ ปึ๊บ26นะครับเมนู26เมนูนี้เนี่ยครับ display เห็นไหมครับอันนี้มันโชว์เป็น CH อยู่เห็นไหมครับแล้วเวลาเราจะปรับเราก็หมุนตรงนี้ครับเนี่ยครับ ปรับ เปลี่ยน CH ให้เป็น FR นะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวนี้เลย เสร็จแล้วให้กด V ทับ M นี่ครับ1ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ความถี่มาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่ ถ้าท่านจะซ่อนความถี่ท่านก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะครับก็ กดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับทำแช่ไว้นะครับจะซ่อนความถี่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับก็ปรับให้เป็น CH นะครับ มันมี3ค่านะครับนี่ตัวนี้นะครับส่วน name ตัวนี้เราจะตั้งเป็นชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำตอนต่อไปนะครับอันนี้ถ้าเราจะปรับเป็น CH เหมือนเดิมนะครับก็แบบนี้นะครับเสร็จแล้วกด V ทับ M ออกมาครับปุ๊บ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ ท่านสะดวกแบบไหนนะครับเป็น CH หรือเป็น ตัวเลขนะครับก็เลือกเอาได้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ